สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของบ้านคุณยายของพี่พี่จินนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวฝากเบอร์พี่จินด้วยนะคะป้าแมวบอกพี่จินเอามา ไว้บ้านป้าแมวดีกว่านี่นะคะท่านผู้ชมพี่จินยืนอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมจ๋าพี่จินเดี๋ยวจะรีบไปดูคนป่วยอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างพี่จิน
แย่อาการกินข้าวไม่ได้
เออ ปอดตับไตเหลือไหม <laughs> ยัง
ปวดหมดเลยข้างในท้อง
ใช่ไหมเอออ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าแมวขายให้ก็ได้พี่จินไปเลยไปไปดูแฟนดูกับข้าวกับปลาเขาก่อนไปได้เวลาแล้วล่ะ อ่ะอันนี้ก็เลยย้ายมาอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีเบอร์ป้าแมวอยู่ข้างล่างนะคะ เอฟ ซี เบอร์พี่จินอยู่ข้างบนนะคะ F โทรได้ทั้งสองเบอร์ค่ะโทรได้ทั้งสองเบอร์นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เพราะว่าเอามาไว้บ้านป้าแมวเนี่ย คือบอนสีป้าแมวก็ได้สามารถหยิบจับแล้วถ่ายรูปวิดีโอคอลคุยกับ เอฟ ซี ได้นะคะท่านผู้ชม ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะ ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะพี่จินก็ไม่ค่อยมีเวลาตรงนั้นนะ นี่นะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณน้ำใจทุกท่านนะคะ ที่ช่วยพี่จิน เอฟ บอนสีมานะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวเริ่มที่ต้นแรกนะคะท่านผู้ชมต้นแรกเนาะต้นแรกเขาเนี่ยชื่อชื่อว่าพญาสายเวทนะคะท่านผู้ชมพญาสายเวทเนี่ยเขาจะโตไปเขา สวยมากนะคะท่านผู้ชมสวยนะคะพญาสายเวทนะวันนี้พญาสายเวทของคุณยายเขาก็ได้มาสี่กระถางนะคะกระถางละห้าสิบบาทนะนี่เขาก็เพิ่งออกตู้มานะคะ ไม่เป็นไรนะคะบอนแข็งแรงค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะบอนเขาแข็งแรงนะ นี่นะคะพญาสายเวท มีอยู่สี่กระถางค่ะกระถางละห้าสิบบาท เอฟ ซี ค่ะค่าส่งก็เหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทเนาะ นี่นะคะต้นนี้ต้นนี้จะเป็นเหมือนลูกไม้ด่างนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะเหมือนลูกไม้ด่างต้นนี้เขามีชื่อนะป้าแมวก็จำไม่ได้นะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะไล่ไปทีละกระถางนะคะ ค่ะมนต์สวรรค์นะคะมนต์สวรรค์หน้าแบบเนี้ยมนต์สวรรค์นะเขาจะสวยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะถ้าไม่มีคน F เดี๋ยวป้าแมวจะ F นะคะเห็นว่ามีสองกระถางเนาะจะช่วยเขา F ไว้นะคะมนต์สวรรค์ถ้า เอฟ ซี จะ F ก็ F ได้นะคะ มีสองกระถางค่ะมนต์สวรรค์เอาสามารถเอาไปเปลี่ยนกระถางเป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้วนะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะป้าแมวจับให้ดูไปทีละกระถางนะ อ่าอันนี้ก็เป็น เป็นกุมภกันนะคะท่านผู้ชมเป็นกุมภกันนะนี่นะคะกุมภกันเนาะนี่นะคะกัดสีแบบนี้แล้ว เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้นะคะท่านผู้ชมเลี้ยงฟอร์มกอเลยนะคะกระถางละห้าสิบบาทนะถือว่าถูกมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็เป็น ลูกไม้นะคะท่านผู้ชมลูกไม้สวยๆเลยนะนี่นะคะท่านผู้ชม ห้าสิบบาทจ้ะสวยมากค่ะต้นนี้นะขัดสีไปเขาจะสวยมากนะคะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะเป็นมัคควานนะคะท่านผู้ชมมัคควานเนาะ มัคควานเขาเอ้นี่ขออภัยค่ะ ไม่ใช่มัคควานนะคะท่านผู้ชมเป็นสกกะนิมิตแผงนะคะแผงมาจากมัคควานเนาะสกกะนิมิตนะคะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทนะคะ นางกิรินีเทวีซึ่งยังไม่ไม่ไม่ได้กัดสีนะคะ สวยนะคะท่านผู้ชมนี่เขาอยู่ในร่มไปเนาะถ้ากัดสีแล้วเขาจะสวยมากจ้ะนี่นะคะไซส์ ไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะคะกิรินีเทวีนะจ๊ะนี่นะ ห้าสิบบาทจ้ะแล้วเพชรพันล้าน เอฟ ซี ดูสิคะเพชรพันล้านสวยๆเลยนะคะเป็นบอนเก่านะเพชรพันล้านเป็นบอนเก่าจ้ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นะคะห้าสิบบาทนะคะบางต้นก็เริ่มจะกัดสีมาแบบนี้แล้วนะนี่นะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะเพชรพันล้าน ห้าสิบบาทจ้ะ หงสุวรรณราคาห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมโอ้สวยมากนะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ห้าสิบบาทจ้ะสวยค่ะท่านผู้ชมสวยสวย ค่ะ ต่อมาเป็นหนุมานนะคะท่านผู้ชมหนุมาน หนุมานอมพระพานะคะไซส์ไซส์ตอนนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยพี่จินขอเจ็ดสิบบาทนะ ต้นนี้ไซส์เล็กเอาไปห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะหนุมานอันนี้ก็ อ่าเป็น กุมภกันนะคะห้าสิบบาทนะ ค่ะมาด้านนี้เขามีชื่อว่าสำลิดผลนะคะ เอฟ ซี สำลิดผลเนี่ย หูใบเขาจะสวยชัดนะคะนี่นะคะสำลิดผลนะ ใบเขาจะเรียวนะคะใน อ่าในใบเขานะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะจะมีเม็ด เหมือนเม็ดเหมือนเม็ดเพชรเม็ดพลอยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เนี่ยฮะเขาจะเขาจะหยดเหมือนเหมือนหยาดฝนนะคะเนี่ยเหมือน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 เม็ดฝนนะจ๊ะ ต้นนี้เขาเรียกว่าสำลิดผลนะคะชื่อนะคะสำลิดผลค่ะห้าสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้นะคะจำชื่อไม่ได้นะคะนี่นะจำชื่อไม่ได้สวยมากนะคะต้นนี้นะจำชื่อไม่ได้สวยจริงๆนะคะมีสองกระถางนะคะ ห้าสิบบาทจ้ะ จำไม่ได้ว่าเป็นหนุมานอะไรนะคะท่านผู้ชมหนุมานเขาน่าจะแผงมาละมีสองต้นนะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ โอ้โหนี่นะคะนางฟ้านางฟ้าแผงนะคะแผงมาจากอัปสรสวรรค์นะคะ ราคาห้าสิบบาทจ้ะนางฟ้านะคะ แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะจ๊ะ ด้านนี้เดี๋ยวชื่ออะไรเนาะป้าแมวก็ลืมอีกแล้ว นายจันหนวดเขี้ยวจ้ะนายจันหนวดเขี้ยวนะคะห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ค่ะ มาด้านนี้จ้า มิ่งมหามงคลนะคะมิ่งมหามงคล กระถางละ ห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ เสือพานนะคะท่านผู้ชมแต่อันเนี้ยถ้าเสือพานที่ป้าแมวเห็นนะใบมันใบมันจะใหญ่กว่านี้นะแต่นี่มันเหมือนมันมีทหารพรานเหมือนกันนะคะคลับคล้ายคลับคากันนะ อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆทหารพรานเลยนะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะขายตาม ตามคนที่เขาบอกมานะนี่นะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทจ้ะ สอนรักนะคะสอนรักใบเขาจะเป็นแดงชมพูเลยนะคะท่านผู้ชมสอนรักนะ กระถางละห้าสิบบาทเหมือนกันจ้ะ ต่อมาเป็นบางพีนะคะบางพีบางพีกระดูกใบเขาจะสีสวยแบบนี้นะคะท่านผู้ชมบางพีนะกระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวก็ไม่มีอะไรจะช่วยเหลือพี่จินนะคะนอกจาก ของคุณยายแบ่งปันมาให้พี่จินช่วยขายก็ซึ่งว่าคุณยายก็แบ่งกำไรให้พี่จินนะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ เป็นแม่ค้าอีกคนหนึ่งที่ว่ามีช่องทางคุณง่ายว่าเป็นเป็นช่องทางคือเป็น เป็น YouTube นะคะเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะเป็นยูทูบเบอร์ป้าแมวก็ช่วยได้คือ การขายช่วย ถ้าบอกขายให้ในในช่อง YouTube ของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ เอฟ ซี จะเมตตาสงสารนะคะช่วย พี่จินซื้อ พี่จินก็เอาเงินไปให้คุณยายคุณยายก็แบ่งปันกำไรให้พี่จินก็ซึ่งพี่จินก็เอาเงินเนี้ย เอาไป ต่อลมหายใจต่อไปเนาะก็เอาไปเลี้ยงครอบครัวเขานั่นแหละค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะคนเราก็ วิบากกรรมแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่วิบากกรรมใครจะมากใครจะน้อยนะคะเราอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้ ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ เอฟ ซี เนาะป้าแมวก็ช่วยเหลือเท่าที่ป้าแมวทำได้นะจ๊ะ ค่ะต่อมานะคะท่านผู้ชมต่อมาด้านนี้เนาะ เดี๋ยวเอาลูกไม้นี้ก่อนลูกไม้อันเนี้ยเขาจะเป็นใบชมพูนะคะนี่ตอนแรกเขาจะเป็นแบบแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะออกมาเป็นแบบนี้กัดสีมาเป็นแบบนี้นี่ต่อมาก็จะกัดเป็นชมพูแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ มีอยู่สองกระถางนะคะแบบนี้นะนี่อีกต้นหนึ่งยังไม่กัดสีนะคะนี่นะ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะกระถางละห้าสิบบาทนะ อันนี้ป้าแมวจำไม่ได้ว่าพี่จินเขาเรียกว่าชื่อว่าอุ้ม อุ้มอุ้มทรัพย์หรืออุ้มทองก็ไม่รู้ป้าแมวจำไม่ได้นะคะเนี่ยกลางใบเขาจะเป็นกระดูกสีเขียวนะคะท่านผู้ชม กลางใบเห็นไหมคะจะมีกระดูกสีเขียวนะคะต่อมาก็เนี่ย เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะใบล่าสุดก็เป็นกระดูกสีเขียวนะคะสวยมากนะคะ ขอบใบก็ เป็นชมพูหมดเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะขอบใบนะนี่นะคะมันจะกัดเขาจะกัดสีออกไปเรื่อยๆนะจ๊ะขอบใบนะกระถางละห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมกระถางละห้าสิบบาทนะคะ มีอยู่ สี่กระถางนะจ๊ะมีอยู่สี่กระถางจ้ะสวยแข็งแรงนะคะสวยแข็งแรงค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะเป็น เป็นสาวสันกำแพงค่ะนี่นะคะสาวสันกำแพงเนาะ นี่นะคะมีสี่ใบนะคะสี่ใบสามใบหนึ่งหลอดนะคะสามใบหนึ่งหลอดเนาะ สามใบหนึ่งหลอดมีสองต้นจ้ะห้าสิบบาท ราคานี้ป้าแมวถือว่าราคานี้จับต้องได้แล้วก็ไม่แพงนะคะท่านผู้ชมไม่แพงนะ แล้วต่อมาเป็นม้ากันทกะนะคะ เอฟ ซี ม้ากันทกะนะ นี่นะคะท่านผู้ชมออกตู้มาใหม่ๆใบเขาจะเป็นแบบนี้นะแต่ไม่ต้องไป สนใจเขาหรอกค่ะแบบเนี้ยเราตัดทิ้งไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ สร้างสร้างใบใหม่สร้างหลอดใหม่ออกมาให้เราสวยสดงดงามนะคะม้ากันทกะเนี่ยเป็นม้าโบราณแล้วเป็นม้าที่ ที่ดีนะคะท่านผู้ชมค่ะนะนี่นะคะจะกัดเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะมีสองต้นนะท่านผู้ชม ค่ะต่อมาเป็นดาวเพียงดินค่ะดาวเพียงดินเขาจะกัดสีสวยมากนะคะจะกัดออก ออกแดง แดงแดงออกส้มๆนะคะท่านผู้ชมแดงออกส้มๆเนาะสวยนะคะท่านผู้ชมค่ะดาวเพียงดินมีสองต้นนะจ๊ะ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะนะคะ อ่าต่อมาเป็นหงสุวรรณจ้ะหงสุวรรณห้าสิบบาทหงสุวรรณเราเนี่ยเป็นบอนเก่าเขาจะกัดเม็ดสีขึ้นมาเต็มเต็มใบนะคะท่านผู้ชมจะสีสวยมากหงสุวรรณนะคะปลูกเป็นฟอร์มกอยิ่งดีจ้ะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะ ต่อมาก็เป็นพริกเกลือนะคะพริกเกลือเป็นบอนใบกลม นี่นะคะท่านผู้ชมพริกเกลือเป็นบอนใบกลมมีมีอยู่สามกระถางนะจ๊ะกระถางละห้าสิบบาทพริกเกลือเนี่ยสวยมากนะคะมีสะดือดำนะคะ นี่สวยๆเลยนะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะด้านนี้ก็เป็นสีปาดนะคะสีปาด กระถางละห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะสีปาดนะคะกระถางละห้าสิบบาทเนาะ นะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแมวด้วยนะคะช่องป้าแมวตลาดบอนสีจ้ะ ค่ะป้าแมวก็จะนำบอนสีสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ราคาวันนี้ เริ่มกันที่ห้าสิบบาทจบท้ายคลิปก็ยังอยู่ที่ มีห้าสิบบาทมีสีปาดก็ห้าสิบบาทสวยมากนะคะท่านผู้ชมสวยนะคะเป็นบอนสีที่แข็งแรงจ้ะนี่นะคะป้าแมวพาชมโอ้เพชรพันล้านก็สวยนะจ๊ะราคานี้เนาะห้าสิบบาทจ้ะ นี่นะคะ เสียงอาจจะแหบแห้งไปมากนะคะท่านผู้ชมทางป้าแมวเนี่ยอากาศ ลมวันนี้ก็ โกกโชยมาทั้งวันเลยค่ะนี่นะคะอากาศเย็นเนาะเสียงก็แหบแห้งท่านผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ป้าแมวก็เป็นห่วงทุก ทุกภาคของประเทศไทยเราเนาะไม่ว่าจะอยู่ไกล หรือจะอยู่ใกล้ป้าแมวก็เป็นห่วงนะคะฝาก เสียงนี้ส่งไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะป้าแมวเป็นห่วงทุกท่านดูแลสุขภาพกันนะจ๊ะ ค่ะป้าแมวก็ขอฝากเบอร์อีกครั้งนะคะ เบอร์ข้างบนเป็นเบอร์ของพี่จินจ้ะเบอร์ข้างล่างเป็นเบอร์ของป้าแมวนะคะติดต่อได้ทั้งสองเบอร์นะคะ เอฟ ซี ที่เคารพค่ะ ป้าแมวก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะป้าแมวก็ มีแต่สิ่งดีๆ ให้พี่น้องถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดรับบอนไม่สวยหรือบอนไม่ตรง ที่ป้าแมวบ้างอะไรบ้างป้าแมวก็ขอโทษขออภัยนะคะถ้าจะให้ป้าแมวส่งใหม่ป้าแมวก็ส่งได้นะเป็นบางต้นนะคะท่านผู้ชมถ้าต้นไหนว่ามันหักไปบางทีขนส่งเขาก็ มีบ้างนะคะท่านผู้ชมมีบ้างเนาะถ้ามันหักไปก็ตัดกิ่งมันทิ้งเสียไปนะ เดี๋ยวก็เขาก็แตกหลอดออกมาขึ้นมาให้เราใหม่นะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าแตกหลอดมาใหม่เนาะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวก็จะมีวิธีทำ อ่า ทำดินใหม่ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงต้นไม้ใหม่อ่า อ่าไหนๆว่าจะบอกแล้วก็บอกเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ บอนอ่ะของเราอ่ะมันจะชอบเห็นไหมคะ กิ่งมันจะแยะนี่นะคะมันจะจะมันจะแบะออกแบบนี้เนาะกิ่งมันจะแบะออกแบบนี้นะคะอ้าวหอยไปอยู่ในนี้ทั้งเมื่อไหร่เนี่ย นี่นะคะ กิ่งเขาจะแบะออกแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะ กิ่งเขาจะแบะออกแบบนี้เลยเนาะเนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ กิ่งเขาจะแบะแบบนี้เลย ไม่ได้ทรงเลยนี่นะคะ ไม่ได้ทรงเลย ไม่ได้ทรงเลยสักต้นหนึ่งนะคะป้าแมวมียานะคะท่านผู้ชมมีป้าแมวมียาฉีดเขาเรียกว่ายาปรับสภาพ ปรับสภาพต้นไม้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้าแมวจะให้ดูจ้ะ เห็นไหมคะ กิ่งเขาจะจะแบะออกไปหมดเลยเห็นไหมไม่ไม่เป็นรูปเป็นทรงของตัวเองเลยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะท่านผู้ชม นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ป้าแมวก็ทำยังไงล่ะป้าแมวก็ก็ตัดไอ้ที่มันไม่แบบเนี้ย ตัดออกไปเลยนะคะ ตัดออกไปเลย เหลือไว้ใบหนึ่งก็ได้หรือไม่เหลือก็ได้ตัดออกไปเลย อันนี้ป้าแมวก็เอายามาฉีดเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเขาจะแบะแบบเนี้ย นี่นะคะป้าแมวตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดทิ้งออกไปเลย เอาให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะนี่นะคะ ตัดทิ้งไปเลย เขาเป็นซองแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นซองแบบนี้นะนี่นะคะซองแบบนี้นะ เขาเรียกว่ายาอ่าธาตุอาหารของต้นไม้นะคะท่านผู้ชมเอาไปฉีดนะคะ เอาไปฉีดเอาไปพ่นได้เลยนะคะ ปรับสภาพต้นไม้จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชม ของป้าแมวอ่า ของป้าแมวเป็นแบบนี้นะคะเป็นเป็นแบบถังพ่นฉีดใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะป้าแมวก็ใส่เข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือท่านผู้ชมจะ ผสมน้ำใส่ใส่ถังไว้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ผสมแล้วก็ใส่ใส่ขวดโพลาริสเก็บไว้แล้วก็เอามามาใส่ป๊อกกี้พ่นฉีดได้นะคะ เอฟ ซี ค่ะเขาเป็นอาหารเสริมทางทางก้านใบนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมอยากได้ยาแบบนี้ ไม่ได้แพงนะไม่ไม่ไม่ได้โฆษณาให้ยานะคะซองละห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม add ไลน์โทรมาหาป้าแมวได้นะคะป้าแมวไม่ได้ขายนะคะ ฝากป้าแมวซื้อได้นะคะห้าสิบบาทหรือจะเอาฉลากยากับป้าแมวไปซื้อตามบ้านท่านก็ได้นะคะป้าแมวยินดีส่งให้ทางไลน์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นเป็นซองแบบนี้นะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เพราะว่าป้าแมวไม่ไม่ไม่ได้หันอีกด้านหนึ่งให้ท่าน เอฟ ซี ดูนะคะ เพราะว่า กลัวเขาจะว่าเอานะคะท่านผู้ชมกลัวเขาจะว่าเอานะ ป้าแมวก็เลยไม่กล้านะคะ เอฟ ซี ก็โทรมาหาป้าแมวนะคะ ซึ่งฉลากยามันอยู่ด้านหน้านะคะ ป้าแมวก็เลยเอานี่คือด้านหลังนะคะท่านผู้ชมโทรมาหาป้าแมว ก็ได้นะคะ add ไลน์มาเดี๋ยวป้าแมวจะส่งรูปให้ดูทางไลน์นะคะ นี่เป็นอาหารเสริม ทางใบนะคะ ทางใบทางทางเนี่ยพูดแบบเนี้ย ถ้ามันจะแบะออกแบบเนี้ยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะแต่อันนี้เขาไม่ได้แบะนะคะเขาแบะออกเขาจะ เนี่ยก้านเขาชอบเป็นแบบเนี้ย เราก็เอายาตัวเนี้ยค่ะ ไปฉีด ฉีดพ่นนะคะท่านผู้ชม ฉีดพ่นนะคะ ท่านผู้ชมมีน้อยก็ใส่ป๊อกกี้พ่นพ่นไป พ่นไปตามตามโคนใบนะคะตะถูกใบก็ได้ถูกกิ่งถูกข้างล่างก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ เอฟ ซี นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีสิ่งดีๆมาบอกนะคะท่านผู้ชมสอบถามป้าแมวได้นะคะ ว่าเป็นอะไรเนาะป้าแมวก็ ไม่ได้เก่งนะคะ หัดเลี้ยง แล้วก็หาวิธีการทุกอย่างเริ่มต้นจากบอนสีมา อันไหนที่จะดีอันไหนไม่ดีป้าแมวก็ลองของป้าแมวก่อนอันไหนที่ดี ป้าแมวก็บอกต่อถ้าไม่ดีป้าแมวก็ไม่บอกนะท่านผู้ชม ก็ป้าแมวก็เลี้ยงบอนสีก็อยากให้ทุกท่านได้ไว้เชยชมนานๆเนาะ ถุงทองไปกินตรงนู้นที่ลูกน้ำอ่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็ คุย คุยคุยมานานแล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะถุงทองสวัสดีครับ นะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆวันนี้นะคะ ฝากให้ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ป้าแมวมั่งนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแมวทำ YouTube ต่อไปนะคะท่านผู้ชมจ๋าค่ะ ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ